ข้างทางมัดที่ไว้หมดสู อืมโอ้ได้กินน้ำคำเลยเหรอสูกินข้าวข้าวคำข้อสู อืม
เขาคือเดี๋ยวมีคนมาออกปนสู้ให้เลย
อืม จือเปิ้นข้าวโดนนะ เออได้เงินรู้สูมีการมีงานเขาได้เงินเอาป้อ
เพื่อละมีการไม่งานในเงินนะฮะ
แต่ตีเฮ็ดการเป็นโบนะเฮ็ดอิดอิดเห็นอยู่อะ ได้เงินเอาป้อน่ะ
แต่การกินงานยำก็แซ่นั่นเนาะ
อืม
เอ็นโดสาเวียนใต้ สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับพี่น้องมนชีวิตคนไตในต่างแลนมารายงานโตครับ มาเลยไลฟ์สดหลายวันแล้วเนาะ ใครพักเที่ยงมั่งครับตอนนี้ทักทายกันหน่อยสวัสดีครับ เข้ามาแล้วแชร์ให้เลยนะครับแชร์ให้เลยนะคนดูจะได้เยอะหน่อย
เนอะ อ๋อเหรอที่เด็กอ๋อมึก ตีกว่างช่วยได้ซื้อละเมียตีกว่าง ตีกว่างเด็กเมียใช่เด็ก นี่ค่ะ อ๋ออ๋อ มาซื้อกันไหนเลยเนาะอ๋อจ้าจ้า
พูดคุยเลยครับพูดคุยเลยอย่างสดเลยตอนนี้สดสดร้อนๆเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อตีสุกาเนี่ย
มีเวลาพักเที่ยงนิดนึงนะครับ
ไปไปร้านนะสู อืมไปร้านนะ
ทักทายหน่อย
มากำไกลอ่ะ เนาะ อ๋อ <laughs> หมกกันร้านในตรงนั้น
นี่ผมจะกวนหา ว่ามีเปิ้นกันว่าเถอะ
อืม
ฉันให้ไม่เงินหรอเนาะ
อืม
สามคนเจ้าที่ครับ
อ๋อ อ๋อไปจำจำไว้เนาะ
แล้วกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้มนหน่อยนะครับ
<laughs> จะกว่านั้น ทำยังไงจะ
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจมน
ไปรู้กาแฟหลงจินปอกาหือนั่น
น้ำดิบเหมือนนั้นปกก็คือกันเลยถุงไว้เนี่ย
อันนั้นนะที่หลงตกกินเป็นพงใหญ่ๆจังนั้น
ถุงเยอะกันแล้วถุงเล็กก็เนี่ย
อันนั้น ที่เจ้านั้นอร่อยเออนะเจ้าน้ำปิดกินน่ะมันเป็นนั่นน่ะเป็นชื่อมันในซีเวียนช่วงเหลืองๆอร่อยเนี่ย ใครกินเนี่ยได้กูจับยาม
เจ้าต่างเมียวมันจะยำ
ก็กินกาแฟจับยามมาสู่หำฮัดกินแล้วเด้
ถ้าใครเข้ามาไม่ทันก็เดี๋ยวรู้แล้วรู้ย้อนหลังก็เลยนะครับมนจะอัปเดตลงอีกที่หนึ่งนะครับนะ
เขามาทำยอดนอนเนาะสูเขายอดนอนมาชีวิตมวนเนอะ
บางทีอาจจะการเวลาอ่าเวลาทำการทำงานก็อาจจะไม่ตรงกันค่ะมันก็เลย
เขาว่าพวกมันนอนในราคาไอ้มองกันเลยนอนเนาะสูมันปั้งลงไปเลย
ไม่ค่อยมีคนมา
เนี่ยกินน้ำมันไหม
ขนาดสิบเอ็ดโมงนะกี่ไม่นอน
เดี๋ยวนอนลูกมากเหรอเป็นมองนอนสั่งดัดเท่าไหร่ชีวิตมองแบบนั้นเนี่ย
มามามาคุยกันครับใครสดที่ไหนฮะ
อืม
ใครสด มนควบ
บอกนี่นำคำได้เหรอเนี่ยกินอืม
สิบแปดคนเจ้าดีครับ
กินน้ำน้ำก็ดีเออชูกินน้ำเยอะดีเออกินน้ำน้ำเนี่ย
พูดคุยกับมนได้นะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดมนวันพุธน่ะมนจะหาคลิปเด็ดๆให้พี่น้องได้ชมนะครับ
เธอไปได้กินน้ำก่อนเนี่ยที่ว่า ในหนาน้ำมาก่อนชูอืม
กดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยหัวใจให้หน่อยนะครับ
ฮะ
ฟึบฟับฟึบฟับ
กูเรียก เจ็ดบาทนะโยมจะเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดบาทแล้วนั่น อืม
อืม
เออเออเอออันนี้สิบสามบาทกูเรียกเจ็ดบาทเจ้า
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ
เจ็ดบาทเดินกูเรียกเรียกว่าเจ็ดบาทถึงจะเจ็ดสิบชู
มีอะไรจะบอกมีอะไรจะทำเกี่ยวกับตัวคุณกับตัวมนก็ได้นะครับ
เจ้ากูเรียกเรียกกูกินสองกำหมดอ่ะ
ชีวิตคนเรามันไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับ
เจ็ดบาทนั่น
ต้องไปเรื่อยๆไม่ว่าเรื่องของหัวใจหรือว่าเป็นเรื่องของอ่าทำงานก็แล้วแต่นะ
ในเจิงในเจิงในเจิงเขากินนั่นในนี่ อืม
แต่น้ำมนต์กำลังเหงาเลย
อ๋อ เจอตั้งกินชามกับมอเราคนเรียก
ถ้าเกิดมนไม่ได้สวดหรือไม่อัปเดตอัปเดตคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะกูทุกคนเขาลืมมนไปนะครับนะ อ่า ถึงไม่ว่าช่องนี้นานผ่านแค่ไหนมนก็จะอยู่กับ
แล้วก็ใส่หน้าในใส่หน้าใน
อ่าพี่น้องทุกคนตรงนี้นะครับ น่ากี่รีโมทแอร์อยู่ไหน
นั่นแหละที่ขึ้นเออะเนี่ย
เออมันมันอันนั้น
ชอบสีเยอะไหนเนี่ย
เอาเช้าสามไหม
ในก้อยเนี่ย
ไม่นะ เช้าสามเช้าสามที่ตั้งเรือเปิดเช้าสองก่อนนะเมื่อ ไม่นะมา
พ่อเอ๊ะ
อ๋อไม่มีใครมาคุยกับเราแล้วเนี่ย
พ่อเอ๊ะ
คนถามมาว่า
เออ พ่อ
อ่าพี่มนทำไมไม่ลงคลิปเหมือนสมัยก่อนนะครับ
มีจอใส่น่ะ
คือมนจะลงเอ่อ
มีจอใส่นะ
ที่ลงแบบอาหารเด็ดๆก็คือมนช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้วมนจะ
มีจอเจ้าตาของนะ
วันทุกวันพุธเนี่ยมนจะ ลงสักสองสามคลิปเลย
อืมอืม
แต่พรุ่งนี้มนจะไปหาที่ของอร่อยๆมาให้มาให้ดูนะครับว่า
นั่งนั่งนั่ง อืม
มันจะมีไหมตลาดแถวนี้มันใกล้หรือเปล่านะครับ
เปิดไม่เออปังปังว่ะ
วันก่อนมนไปกินลาบก้อยอ่ะมันไม่เหมือนมนทำเองไงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าของเขาไม่อร่อยนะก็อร่อยคนละอย่างกัน แล้วแต่คนชอบเนาะ
อืมไม่ได้ ลูกคนนั่นของเราเลยนะ
แต่มนทำน้ำจิ้มซอยจุหรือว่าลาบก้อยเงี้ยมนจะใส่ อ่าได้ใส่ขี้เพี้ยลงไปด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคันที่หน้าอะไรเงี้ย
อืมนี่จอย่อก่อนนะ เจ้าตาของก็
ยังไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรอ่ะไม่ใช่ที่มนคือที่มนอยากกินนะ
อย่างนี้เจ็ดไว้อีกเนาะ ไม่บอกไม่เบื่อ
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามา เข้ามาเยอะๆยิ่งดี
เอออันพวกในก็ไว้นั่นในเนาะนักกอกในเออ
ถ้าไม่พี่น้องมาพูดคุยกับมนมนก็จะไลฟ์สดบ่อยๆหน่อย ถ้าไม่มีไม่เคยมีคนมามนก็ ไม่รู้จะนั่งคุยกับใครนะครับ คอมเมนต์ได้เลย
อืมถ้ากินยาก็นั่นเถอะ
อยู่ภาคในกันมากนะครับ แล้วก็หนาวหรือยัง มีคนกอดหรือยัง
เออมีหยาเนาะสูไหน นักกอกไหนก็คือไปไหนเออเขามีหยาเนี่ย
คนรักจริงมันอยู่ตรงไหน ใครอยากจะเข้าไลฟ์สดกับมนในวิดีโอคอลก็ได้นะครับมนจะเอาเข้า
มีหยาเก็บหอยหม้อ ตัว
อืม
อ๋อมีหยาเก็บหอยหม้อ
งานคิดหอยมอยใครเลยน้องอยู่
ไป ก็หึงนาเยา
เดี๋ยวมนไลฟ์แป๊บเดียวแหละนะครับ เพราะว่ามน ต้องทำงาน นั่นคือมนพักเบรกตอนเที่ยงนะครับ
นี่ก็สวย
กินข้าวกับอะไรกันบ้างครับ
อืม อ๋อ ไหนไหนเขาเห็นไหนเนี่ย ฮะ ไว้เชื่อชูฉิกฉิกเลยล่ะ เชื่อชูอันฉิกฉิกเลยจ้ะนั่น
สิบสองคนสวัสดีครับ
เชื่อเชื่อชูฉิกจ้ะนั่น
สิบสองเมืองงามเหมือนนางเลยอะไรประมาณนี้เหรอ
เดี๋ยวมันไกลอยู่ อ๋อ
คุณทอมคุณทอมรายงานตัวนะ
อ๋อ อ๋อทำเดียว
ล็อกทอม คนที่เข้ามารู้ให้หัวใจสีฟ้านั่นก็คือทอมใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวตอนเย็นถ้าเกิดมีเวลามนจะไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับ
เออเขามีอยากเก็บหอยดูให้ลูกกวักในมีหนามันน้ำผักใส่ของได้ว่าเออ
วันนี้มนเข้ามาทักทาย
เขาแต้มเจ็ด
โอ้ เอฟ ซี มนหาย
ไม่บอกไม่เบอร์นั่นเด็ก
เดี๋ยวกลางค่ำก็ขึ้นมาถอกแทงอันเนี้ย
ฮะ
เดี๋ยวกลางค่ำก็ขึ้นมาถอกแทงนะ
เออ เออแม่นั่นเมื่อนั้นต้นหัวแม่ อะไร
รู้สึกว่าหน้าฉันเนี่ยมันคมนิดหนึ่งทำสารฉันแพ้ครีมอันนี้
อะไรชี้นะเลย เขาจินหานั่นชัว จินหานั่นชัวอ๋อกินมุลีอ่ะ สูมุลีเขาสูมุลี
น่า
หืม
น่ากินน่ากิน
เออ
อืม
กับที่ที่ก็
ใส่มันตายแล้ว
เออ
ใส่แว่นด้วยป้องกัน
เขาก็สูมุลีอ่ะ
สายตาจนเชีย
เออจ้ามันน่ะจะมีตัวเย็นอันนั้นอันนั้นใส่กล้องนั่นแหละเนาะไข่นั่นสูสูมุลีนั่น
ตอนนี้กี่โมงนะกี่
อันเท่าร่วง อันเท่าร่วงเพี้ยนทางหลังน่ะ เป็นสูมุลี
แล้วใครมีข้อความใครมีความคิดเห็นยังไงอะไรอย่างนี้ก็คือ
เขาไข่นั่น
เราคอมเมนต์ดังๆเลยก็แล้วกันนะครับพี่น้องน้องมนจะออกละ
ยามว่าไข่นั่นเออ
มนมาทักทายเฉยๆนะครับขอบคุณครับที่เข้ามานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมนจะเข้าไปตอบคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
เขาที่สูมุลีอยู่มั้ง อืม